มาแล้วมาแล้วหลวงตา <laughs> ให้หนูใส่ด้วย
เอามาดามมา ดามมา
<laughs> ตามมาใส่บาตรเร็ว
ถ่ายรูปกับพระหน่อยเร็ว
<laughs> เร็วรถมาแล้ว
ถ่ายรูปกับพระหน่อย
ถ่ายรูปกับพระหน่อย
เห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยมันรู้มากนะ
<laughs> เห็นค่ะ
เออ เก่งนะเนี่ย
อ่ะใส่บาตรกัน อ่ะมารับพอแล้ว <laughs>
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
นะ โอ้ย
มาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ค่ะ
พระลัง
สาธุค่ะ
จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขรักษาสุขภาพแข็งแรงนะโยมนะไม่เจ็บไม่จนนะ
ค่ะสาธุค่ะ
ดำ
ดำ
เรามันดื้อนักเนี่ย
จื้อนักนี่นักนี่นักนี่ ไปเที่ยวมาหลายวันเป็นหนุ่มแล้ว ไปแล้วเหรอ ใส่บาตรเสร็จไปแล้ว พระไปแล้ว